สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางครับมื้อนี้ครับ มาหาปู่ทุ่งฝนนะพี่น้อง พามารับชมต่องวดครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ งวดที่ผ่านมา <coughs> เลขติดนะครับ กอดข้อกันมาได้อพี่น้องเด้อ 7 กับ 9 มาด้วยกันนะครับ ปู่กะย้ำว่ามาด้วยกันได้นะพี่น้องเนาะ เอากลับมาชมงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นำกันนะครับ ว่าปู่จะเน้นให้ชุดไหนเนาะครับผม เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เออ เจริญพร
โอ้ เลขติดผ่านมานำกันเนาะปู่เนาะ
มันแต่ว่าเลขวิ่งบ่มา
เลขวิ่ง ติดมา ครับ ปู่ว่าอยู่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ว่าให้
ซื้อได้ 71 บ่กลับซ้ำได้ 71 ว่าออก 61
ออก 61 เนาะปู่เนาะ นี่แม่ปู่
ซื้อ 71 51
51 ปู่ก็ว่า 51 วงกลมให้ 51 กับ 59 พี่น้อง
ซื้อตัวนี้บ่ได้เอา ซื้อตัวนี้ติดมันดังไหลหรือเปล่าเขาว่าเก้าติดเก้าบ่เอา
ครับ ติดเก้าบ่เอา
เขาบ่ขาย เขาบ่ขายก็เลย
มาอีหลี
เป็น 71 51 แล้ว
เนาะปู่เนาะ นี่
เออ มา 7 ปวดแล้วว่า
9 มาด้วยกัน
เลขเก้าเขาเจ้าอะนะ
ครับ เอาปู่ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์พี่น้องนะครับ
ไปไหนมีแต่ลุยกับลุยเนาะ ก็ได้ โอ้ย
ผันมาอยู่ผันบ่จับเนาะปู่เนาะ
เออ ก็บอกไว้อยู่แล้วว่าเลขวันนี้บ่มาก็มาเลขติด
ครับผม
หาเลขวิ่งบ่มาเนาะ
ครับ ปล่อยต่อได้พี่น้องนะครับ
แม่นบ่แม่นถือบ่แม่นเขาก็พิจารณาเอาเนาะ
ครับปู่
มันธรรมดาเด้ เรื่องปกติแล้วล่ะ บ่ได้โฆษณาคือหมู่ใดล่ะ
ครับผม ปู่ทุ่งฝน บ่ใส่ปู่บ่ปู่
ไปเนาะ ฮะ
บ่ใส่ปู่ครับผม
โอ้ เอา เรื่องปู่เนาะ เจ้าของเป็นหนุ่มบ่หือ <laughs> ว่าเจ้าของเป็นหนุ่มคือว่าทุ่งฝนนั่นแหละ
ครับผม
หนุ่มบ่หนุ่มก็ทันเฒ่าปานใดดอก เฒ่าบ่ได้ตัวเฒ่ามันเฮ็ดเวียกบ่ได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าเฒ่าเถาะ
อย่าเฒ่าเนาะปู่
เงินเดือนผู้เฒ่าก็บ่ได้ดอก
ครับผม
เพิ่นบ่ทันพอเด้ บ่ทันฮอดเด้เนาะ
เอา งวดนี้แหละท่านผู้ชม
แม่นบ่แม่นก็พิจารณาเอาเนาะ
ครับ
เฮ็ด เอา ยังล่ะ เออ อันนี้เนาะ
เลขติด 4 5 7 9
ตัวนั้น
โอ้
วิ่งตัวไหน เอา วิ่งตัวไหน
0 กับ 5
แม่นบ่
แม่น
บ่แม่น งวดก่อนตัวนั้น 0
บ่ปู่ ผมนึกว่าปู่จะเอา 0 กับ 5 อีกงวดเนี่ย
บ่หลี
เมื่อนี้จะว่าวิ่ง 8 บ่ค่ะปู่
จักแล้ว เอา ลบ
2 กับ 3
โอ้
ข่อยบ่คือหมู่เลยบัดทีนี้ พี่จ้าเอาเลย เอฟซีก็ได้
ว่าจะวิ่ง 8 คือหมู่เพิ่นเนาะ
มันบ่มี มันบ่มีในสูตร
ค่ะ
เพิ่นมีก็ให้เพิ่นไปแล้วแต่เพิ่นละเนาะ ของเฮา ครับ ของไผของมัน
ค่ะ
สูตรไผสูตรมันเนาะปู่
เอ้ย แม่น
ครับผม
ไปตามเขาเจ้าต่อยๆ อันนั้นบ่แม่นของเฮาเนาะ ของเพิ่นตัวนั้น เพิ่นแปดก็แปดนำเพิ่นจังได๋
งวดที่แล้วท่านผู้ชม
เนาะ
เลขติดมานำกันนะครับ 7 กับ 9
แนวเพิ่นมี 8 เฮาสิไปแปดนำเพิ่นอยู่
ครับ
เฮาบ่มีเด้ เฮาก็บ่มีตัว
24 25 27
ครับ เต็มสูตรเด้อนี่
เต็มสูตรนะปู่เนาะ ครับ
3
35 37 39 โอ้ ปู่ทุ่งฝน ปู่ทุ่งฝนบ่มี 8 ไม่แกมนำหมู่เลยท่านผู้ชม
แปดคู่ มีแต่แปดคู่
มีแต่แปดคู่
เออ แต่บ่มี 8 เพิ่นคือเพิ่น
บ่มี 8 ไม่แกม
ครับ
ไม่เหมือนใคร
ถ้าอยากได้ 8 ต้องไปทางกาฬสินธุ์
ร้อยสำนักก็จะมีปู่
อยากได้ 8 ไปหากาฬสินธุ์เด้อ
เออ เอา
นี่ทุ่งฝนเนาะ
ทุ่งฝนบ่มี บ่มี 8
มันก็ของไผสูตรไผ
สูตรไผสูตรมันเนาะปู่เนาะ
แม่น เฮาบ่ว่ากันเด้ ของเพิ่น ของเฮาบ่มีก็เฮาก็ลงบ่ได้เด้
ครับ บ่แน่มันก็จะมา มาของเพิ่นแม่นบ่ปู่
แม่น ก็บ่แน่ ครับผม จักอย่างดอกของหนึ่ง เพิ่นพุ่น เพิ่นหมุนอยู่พุ่นเนาะ กรุงเทพฯ กรุงไทยอยู่ประเทศ ครับ จังหวัดใดมื้อนี้
อยู่วังเก่าปู่ บ่ได้สัญจรครับผม
อย่าว่าสัญจรเด้
บ่ได้สัญจรครับ
จรเฮาก็บ่จรนำเด้เนาะ แล้วแต่เพิ่นสิไปแล้ว เฮาบ่ไปนำเพิ่นเด้
ครับ
เพิ่นพาลงห้วย เฮาสิลงหนองก็แล้วแต่เฮาดอก ของมัน
เอา
บ่ย่างนำไผเด้
จะบ่มา <coughs> ร้อย 51 59 บ่ปู่งวดเนี่ย
ก็แล้วแต่เฮาดอก แล้วแต่เฮาสิจับเอา
ครับผม
แล้วแต่เฮาสิจับแบบใดมักก็ได้ก็เลือกเอา
ครับ
มันก็จับคู่บ่ถืก มันบ่มีไผสิอยู่ในหม้อในอวยในไหปานใด
2 กับ 3 นี่เด่นทั้งสองตัวเลยบ่ปู่
ยังบ่ทันว่าดอก
ท่านได้ว่าบ่ปู่
มีอยู่นำใจอยู่แต่บ่ทันว่า
เอาปู่
มันสิมีโค้งอยู่ดอกเนาะ
เอาจะไปเพิ่นไปหา
ทางเดียวแล้วมันก็โค้งจักหน่อยเนาะ
จงไปทะเลียว
ถ้ามันสิตรงหลายมันก็บ่แม่นเด้
ครับ
เฮาขับรถไปมันก็มีทางโค้ง เฮาต้องชะลอเนาะ โค้งไป
ครับ
บ่ระวัง ครับ มันก็สิตำกันตัว
2 กับ 3 นะครับ เลขติด 4 5 7 9 นะครับ ปู่ทุ่งฝน
เนี่ย นั่นละ
นะครับ อันนี้
มันมักตัวใดก็จับไปก่อน
อันนี้ของเก่าพี่น้อง
จับเบิ่งลอตเตอรี่เพิ่นมาขายก็จะไปหาแต่ 8 หลาย มันเขาบ่ขายให้เด้
มันบ่มีแล้ว
เฮาก็เอาตัวอื่นมาใส่เอาเนาะ
อันนี้ของเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เลขติดจะบ่มานำกันอีกบ่ปู่งวดนี่
ก็บ่แน่แล้ว
57 59 เวงสัน
เป็นได้เบิดนั่นแหละ
ก็พี่น้อง เอานะครับ เห็นบ่ งวดที่แล้วปู่ว่ากะระวัง ถ้าเลข ถ้า 9 มาก็จะมา 97 อยู่ ปู่ว่า 79
71 79 แล้วมัก 71 พอแล้วก็นี่จุดไว้ให้เนี่ย
ครับ
71 อันนี้มันเป็น 61 เนาะ
นี่ เห็นไหมครับ ปู่มักปู่เลยจุดไว้ ปู่ว่าถ้าเลขติดมาคือ 71 นะครับ
มันบ่แม่นเนาะ
มันเป็น 61 เนาะปู่เนาะ
ใกล้ๆ ข้างบน
ผันมันเป็นพี่มาพี่ ครับผม
อยู่ไกลๆ เฮาก็บ่จับเอา จับเอาก็บ่ได้ เขาบ่ขายให้เด้
ครับปู่
เนาะ
แม่นครับ
เออ บ่ขายเฮาบ่ซื้อ บ่เสียเงินเลยเนาะ <laughs> แต่ว่าถืกเบิดบ้านเลยล่ะ
ถืกเบิดบ้าน ปู่เขาเจ้าซื้อได้บ่ปู่อยู่นี่
เออ เขาเจ้าแบ่งกันซื้อ เขาแล่นซื้อ เขาซื้อมาแต่เนิ่นๆ นะ
ครับ แม่น
นั่นแล้ว
อันนี้ท่านได้มีตัวเน้นมันบ่ปู่
ยัง มันยังหลายมื้อหลายเว็น
ยังหลายมื้ออยู่
เลขตัวเก่า มางวดใดก็เลขตัวเก่า
ครับ
แม่นบ่แม่นเฮาก็พิจารณาเอา เพราะว่าเลขอยู่ตัวเก่าบ่เคยเปลี่ยนเลขเด้
ครับ
บ่เคยเปลี่ยนเลข
เอาหามา หามาอีกรอบได้สามตัวบ่ปู่
ฮะ โอ้ย อย่าไปเอาสามแต่สองคน
เอาสองให้ถือกะติปู
เนาะ สามเฮาก็ไปเอานำผู้อื่นเพิ่นใส่เอาเนาะ
เออ หาหลักร้อยมาใส่เอา
ค่ะ
ครับผม
สองตัวเฮาซื้อบ่ถืก จะไปเอาสามตัวเฮ็ดหยัง
นี่แล้วปู่
ว่าแต่ข่อยเก่งก็เอารางวัลที่หนึ่งแล้วเนาะ แต่สองตัวข่อยยังพิจารณา ข่อยยัง โอ้ย เหลือตนสัตว์เจ้าของเด้ยังมา
เลขติดจะมานี่แม่ปู่นี่ผมมา ถามมานำกัน 7 กับ 5 กับ 7
ก็ยันตัวนี้
5 กับ 9 นั่นแหละปู่ นี่ ตัวที่ปู่เน้นงวดที่แล้วนะ
แต่ว่า คู่บ่มีคู่ ยังสงสัยอยู่เด้
ยังสงสัยอยู่ติปู่
กับเลข 59 ก็ได้
59 นี่ติ
ก็บ่แน่คือกันล่ะเนาะ
งวดที่แล้วเกือบเป็น 579 ที่ปู่ นะครับ มันเป็น
มันบ่เข้างวดนี้ก็
มัน 105 979 นะครับ หกตัวรางวัลที่หนึ่ง
แต่ก็มีความมั่นใจดอกว่าเลขมัน
5 กับ 1 ก็มี แต่มันอยู่คนละมอง 5 กับ 9 ก็มี 0 ก็มีนะครับผม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม
มันบ่มีจักตัวดอกเลขอยู่นั่น เลขงวดบางหนึ่ง
ในหกตัวมีได้ปู่ 0 กับ 5 มีไปอยู่ข้างหน้า
อ๋อ มันก็แม่นแล้ว มันอยู่หลักแสนหลักหมื่น
มันอยู่ข้างหน้าปู่
105
เออ คือว่าเลขนี่คืออยู่ในนั้นแหละ
อันนี้ แต่ว่ามาหมดเลยเด้อค่ะปู่ ทั้ง 1 ทั้ง 0 ทั้ง 5 ทั้ง 9
มาเบิด บ่มีแต่ตัวนี้เนาะ
มีแต่สอง
ทั้ง 0 ทั้ง 5 ทั้ง 9 ทั้ง 7 บ่มีแต่สองซื่อ มันจะเป็นเก้าอีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็นเก้าอีกตัวหนึ่งนี่หกตัวเลยที่ปู่เนี่ย
โอ้ ยังว่ามันกองอีหลีตัว
ถ้าเป็นเก้าอีกตัวหนึ่งนี่ท่านผู้ชม หกตัวนี่ ถ้าตัวนี้เป็นเก้าคือรวมนี่เลย
ถ้าแม่นมาเบิดเฮาสิหมุนอยู่นี่คือสิได้รางวัลที่หนึ่งอยู่แล้ว
แม่นครับ
ก็บ่ให้คือเก่าแล้วเลขตี
แม่นอยู่กับปู่
นอกจากปู่เลขวิ่งปู่นี่เป็น 0 เป็น 9 เลขติด 1 5 7 9 นี่อยู่ในนี่
มันขาด
หกตัว
มักห้าแฮงๆ บัดบ่
ครับ
หนีเบิดเลยเนาะ
หนีหมดปู่
ข้อยมักห้าสุดๆ เลยเด้
ครับผม
ค่ะ
ข้อยซื้อบ่กลับเลยแหละ วางหลัก 10 ไปเลย
51 เลยติปู่
อันนี้ก็วางหลัก 10 เลยนี่ 71 51
อันนี้ก็ เอ้า อันนี้ปู่หลัก 10 หลัก 7 ป่ะปู่
ข่อยวาง ข่อยเอาบอกในใจข่อยผู้เดียว
ครับปู่
ถือวางหลัก 10 ข่อย
เอาท่านผู้ชมนี่ครับ วิ่งนะครับ ปู่ทุ่งฝนนะครับ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ วิ่ง 2 กับ 3 นะครับ เดี๋ยวปู่จะเด่นให้ได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมาอีกรอบ
จ่อๆ พุ่นละ
เลขติด 4 5 7 9 นะครับ
รับรอง รับรอง <laughs> 4 5 7 9 แต่บ่มี 8
บ่มี 8
พิจารณาเอา
สูตรปู่บ่มี 8 ปู่บอกไม่มี 8 เด้อพี่น้องเด้อ
บ่แม่นว่าบ่ออกเด้
มาได้
เออ เลข
แต่ว่าสูตรปู่บ่มีซื่อ
สูตรบ่มี 8
ครับผม ปู่บ่ได้ว่า
อย่าไปว่าจังซั่นเด้
อย่าไปว่าเด้อปู่ว่า
บ่ได้ว่าดับ ค่ะ
บ่มี
8 มาได้ แต่ว่าคนละสูตรนะปู่
คนละสูตร เฮาบ่ได้ว่าของเขาบ่มีเด้
ปู่จับ 24 25 27 29 34 35 37 39 34 คันแม่นผม ผมจะตัด 34 ปู่ ผมก็จะมาเน้นตัวนี้ ผมก็จะมาเน้น 29 39 ถ้าผมจับ ผมจะจับเลขติดนี่แล้ว 57 59 นี่แหละปู่
ปู่อดบ่ได้อยู่ ปู่จะเน้นให้อยู่บัดเนี่ย
บ่ บ่ได้เน้น แต่ว่าเน้นเถาะ
ว่ามันจะเน้นได้ไหมคะ
แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ให้ข่อยนอน
พิจารณาเบิ่งก่อนนะคะปู่
พิจารณาแม่เนาะก็ได้
เอากราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชม
แต่ผ่านไปสองสามมื้อหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวจังมาให้ปู่เน้นให้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพอ
ตอนนั้นก็บ่สวยดอก
ครับ
ค่ะ
ลองบ่ออกมื้ออื่นมื้อฮื้อ
เอาพ้อกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สาธุครับปู่